ใส่ผมใช่ไหม
ไม่ฉีดให้น้องลูก
อ๋อใช่
โอ้ยไม่เป็นงานเลยอ่ะ
อุ้ย พี่ก็ไม่เข้าผมต้องผมฉีดจะได้ดม
ต้องแหวกปึ๊บแล้วก็ฉีดตึ๊บ
อ๋อ
ตัวนี้กลิ่นพลาตินัมใช้แล้วเธอคือพลาตินัม เธอคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตถึงให้
อุ้ย
อุ้ยหอมมาก
พีพีฉีดให้ยูกิ
หอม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 
เพราะอันนี้บ่งบอกถึงความมีค่าที่สุดในชีวิตจริงไหมลูกพีพี
อาบเลยได้ไหมฮะ
เอ้ย
ไม่หอมจริงพี่หอมจริง
ถ้าพูดถึงคู่รักในวงการลูกทุ่งที่แฟนๆเชียร์แล้วก็เอ็นดูไม่เคยแผ่วค่ะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อของคู่นี้ค่ะพีพียูกิไหทองคำค่ะคู่ที่ไม่ว่าจะออกงานอะไรทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะคะก็จะมีโมเมนต์ให้แฟนคลับได้ยิ้มแก้มแตกตลอดเวลาค่ะเรียกได้ว่าความหวานของทั้งคู่นะคะไม่เคยลดมีแต่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนนะคะยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่รักคลั่งรักของวงการเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเพราะตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคุยกันนะคะความสัมพันธ์ก็ดูราบรื่นแล้วก็น่ารักขึ้นเรื่อยๆทำงานคู่กันกี่ครั้งก็มีแต่เพิ่มพลังความหวานพลังบวกให้แฟนๆได้ฟินกันจริงๆค่ะล่าสุดก็มีโมเมนต์ชวนยิ้มออกมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะในไลฟ์ขายน้ำหอมนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยได้มาไลฟ์ขายด้วยกันถ้าใครได้เห็นนะคะบอกได้เลยว่าธรรมชาติแบบ smooth แบบหวานแบบไม่ต้องพยายามจริงๆค่ะคู่นี้โดยโมเมนต์ในช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะหนุ่มพีพีเนี่ยก็ได้หยิบน้ำหอมขึ้นมาฉีดให้สาวยูกิกับมือเองเลยค่ะแถมไม่ได้ฉีดธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ฉีดลงไปตรงบริเวณไหล่ของสาวยูกิแบบใกล้ชิดสุดๆค่ะก่อนที่เจ้าตัวนะคะจะก้มลงไปดมกลิ่นน้ำหอมจากไหล่ของสาวยูกิด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าตอนนั้นนะคะทั้งคอมเมนต์ในไลฟ์ทั้งแฟนคลับที่ดูอยู่ทางบ้านพร้อมใจกันระเบิดความฟินสุดๆเพราะ action มันหวานจนบรรยายไม่ถูกนะคะเป็นโมเมนต์ที่บอกเลยว่าหวานเกินกว่าจะเป็นการขายน้ำหอมธรรมดานะคะแต่เป็นน้ำหอมที่อบอวลไปด้วยกลิ่นความรักชัดๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งแฟนคลับนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีค่ะว่าน่ารักเท่าจักรวาลแล้วก็ได้บอกอีกนะคะว่างื้อน่ารักแล้วก็บอกนะคะว่าคุณน้ำหวานชงเก่งน่ารักก็ได้บอกนะคะว่า MVP มากค่ะวันนี้พร้อมยังมีคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะบอกว่าฟินสุดๆดมดมหอมหอมฟินฟินหลายคนค่ะฟินมากๆค่ะแล้วก็ได้บอกนะคะว่างุยงุยงุยน่ารักที่สุดและยังมีทั้งคอมเมนต์บอกนะคะว่าคุณน้ำหวานชงเก่งมากน่ารักน่ารักหลังจากโมเมนต์นี้นะคะได้แพร่กระจายสู่โลกโซเชียลก็มีกระแสพูดถึงคู่พีพียูกิเพียบเลยค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับนะคะที่ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ายังรักกันดีมากและดีใจที่เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้หลุดออกมาให้ฟินกันอยู่เรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าใครที่ได้เห็นคลิปนี้เนี่ยต่างพูดเหมือนกันว่าทั้งคู่มีแววหวานขึ้นเรื่อยๆไม่มีแผ่วจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใส่ผมใช่ไหม
ไม่ฉีดให้น้องลูก
อ๋อใช่
โอ้ยไม่เป็นงานเลยอ่ะ
อุ้ย พี่ก็ไม่เข้าผมต้องผมฉีดจะได้ดม
ต้องแหวกปึ๊บแล้วก็ฉีดตึ๊บ
อ๋อ
ตัวนี้กลิ่นพลาตินัมใช้แล้วเธอคือพลาตินัม เธอคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตถึงให้
อุ้ย
อุ้ยหอมมาก
พีพีฉีดให้ยูกิ
หอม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 
เพราะอันนี้บ่งบอกถึงความมีค่าที่สุดในชีวิตจริงไหมลูกพีพี
อาบเลยได้ไหมฮะ
เอ้ย
ไม่หอมจริงพี่หอมจริง
ฉีดแล้วดมหน่อยว่าหอมไหมอ๋อหอม
อุ้ยหอม
หอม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 
ดมอีกนิดนึงบอกหน่อย
น้ำไหน หอมครับ
ไกลไปอ่ะ
อ๋อเอา
ดมอีกนิดเดียว
เออ
เอาอีกไหมฮะ
เอาอีกนิดนึงอีกรอบหนึ่งเอาดมข้อมือดมข้อมือ
เออ ภาษา
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
อีสานเขาเอิ้นว่าหากินนำบทค่ะแบบนี้
ดมข้อมือหน่อยสิลูกเอ้ย
เออ
นั่นแหละถูกแล้วพี่พีดีมาก
เออเอาไป
อ้าวอันนี้น้องหวานบอกเลยนะคะ
มันดีนะฮะมันดีนะฮะ